สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ วันนี้มาพบกันในการทำคลิปดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ชาวกันทุกท่านนะคะ มาลุ้นกันค่ะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า ค่ะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกัน ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เอ่อ ใบแรกนะคะ Surfer นะคะ เป็นนัก เขาเรียกอะไรอะ นักโต้คลื่น นักเล่นกระดานโต้คลื่นใช่ไหมคะ อืม แสดงว่าในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวกันคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรที่มันสนุกสนานที่มันท้าทายนะคะ หรือมีช่วงของการรีแลกซ์พักผ่อนหย่อนใจอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นลักษณะของการได้รับงานใหม่ๆอะไรบางอย่างนะคะ ที่เวลาเราทำไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกมีความสุขสนุกสนานไปกับมันนะคะอืมหรือบางคนอาจจะมี take a break อะไรบางอย่างนะคะ เป็นงานพิเศษงานอะไรบางอย่างที่ลองทำดูแล้วคุณแฮปปี้ไปกับมันนะคะ ไม่ได้ทำเอาตัวเงินแต่ทำแบบเอาสังคมทำเอา ความสนุกสนานเพลิดเพลินก็ได้นะ <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ บางคนอาจจะมี เอ่อ ความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำเป็นงานแบบ งานอดิเรกนะคะ แล้วได้เงินได้ทองนะคะ ได้ความสนุกสนานได้ความเพลิดเพลินเข้ามา ใบที่สองนะ คุณได้ รูทนะคะ โอ้ ชาวกันคุณมีความฝันที่สวยงามมากๆนะคะ ตอนนี้เหมือนกับหลายๆคนเนี่ยกำลังพยายามสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณอยู่นะคะ บางคนตอนนี้กำลังเหนื่อยมากกับการผ่อนบ้านนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกว่า มันมาได้ระดับหนึ่งแล้ว มันเริ่มต้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะยังมีความยากลำบากอยู่บ้างนะคะ ในการที่จะ จัดการกับเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆในครอบครัวให้มันมีความสมดุลนะคะ เหมือนบางคนเนี่ยการเงินมันรู้สึกตึงๆนะคะ ในช่วงหลังเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับมีเกณฑ์ต้องให้เงินกับครอบครัวมากขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะคะ ใบที่สามนะคะ เอ่อ Kindred นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของการได้พบกับเครือญาตินะคะ คนรู้จักเก่าๆนะคะ อืม หรือบางคนได้เจอกับคนที่ห่างหายกันไปนานนะคะ หรือบางคนแบบคนเก่าๆเดินทางกลับมาเยี่ยมมาหาคุณก็ได้นะ หรือคนเดินทางกลับไปเยี่ยมหาญาติมิตร ญาติสนิทมิตรสหายนะคะ คนเก่าๆจะได้กลับมาพบเจอกันก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวของไพ่ทาโร่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวกันในเดือนเมษายนนี้นะคะ สงกรานต์แล้วนะ มาลุ้นกันซิว่าจะยังไงนะคะ มีไพ่ของ ราชินีดาบค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ ดูกันต่อนะ ว้าว มีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะ เก้าถ้วยค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ แปดดาบนะคะ มีไพ่ของห้าดาบค่ะ เป็นไพ่ของ The Emperor ค่ะ ขออีกหนึ่งใบ แล้วก็สิบไม้เท้า โอ้โห ชาวกันนะ อาจารย์รู้สึกว่าชีวิตของชาวกันนะคะ เกิดเป็นชาวกันมันไม่ง่ายเลยจริงๆนะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวอะไรเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวกันเองกำลังเหมือนกับ มุ่งมั่นนะคะ ไปในทางที่คุณใฝ่ฝันนะคะ ราชินีดาบ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ คุณมีความฝันที่สวยงามนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับมีของนะคะ มีความสามารถพิเศษอะไรนะคะ หรืออาจจะทำได้หลายสิ่งอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้นะ ในช่วงเวลานี้เหมือนกับมันมีความฝันหนึ่งของคุณที่เดอะซันน่ะ มันส่องแสงเรืองรองออกมาแล้ว มันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ หรืองานประจำที่คุณทำอยู่เนี่ย จากการที่คุณทุ่มเทใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ มันกำลังประสบความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะเติบโตในหน้าที่การงานมากๆนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องการได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเข้ามาในเดือนเมษายนนี้นะคะ แต่ว่ามันแลกมาด้วยความหนักใจของชาวกันนะ เพราะว่า อาจจะคนอื่นก็อยากได้ตำแหน่งนี้ อยากได้รับการโปรโมทแบบนี้เช่นกันนะ แต่ว่าด้วยผลงานของคุณเนี่ย มันเข้าตา Emperor เข้าตาบอสของคุณ เข้าตาเจ้านายของคุณมากๆก็ได้นะคะ มันก็เลย เนี่ย The Sun มันมาพร้อมกับห้าดาบนะคะ เพราะนั้นความสำเร็จที่ชาวกันได้มา มันอาจจะได้มาซึ่งความขัดแย้งนะ หรือบางคนพยายามขัดแข้งขัดขาด้วยขาเก้าอี้ของคุณก็ได้นะคะ ชาวกันนะคะ เพราะนั้นเดือนนี้อาจจะต้อง ระวังในเรื่องของ ความอิจฉาริษยาความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่แปดดาบคุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้นะ หรือบางทีคุณอาจจะต้องไปรับตำแหน่งอะไรใหม่ๆ ตำแหน่งที่มันใหญ่โตสูงขึ้น แต่มันมีแรงต้านอะไรบางอย่างเข้ามาโดยที่คุณแบบไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้เตรียมตัวก็ได้นะคะ เพราะนั้น เก้าถ้วยนะคะ ขอให้เหมือนกับ เราค่อนข้างเปิดใจนะ พยายามเปิดใจแล้วก็มองเขาในแง่มุมที่หลากหลายนะคะ ให้โอกาสเขาในการที่จะได้ทำงานร่วมกันนะ อย่าเพิ่งด่วนไปมีอคตินะคะ อย่าเพิ่งด่วนไปมองเขาในแง่ร้าย เหมือนกับ เอ่อ เสนอทางเลือกให้ทำงานร่วมกันก่อนนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้ เอ่อ เข้าขากันได้ดีในการทำงานก็ได้นะ แต่ว่าพอทำไปแล้วว่าแปดไม้เท้านะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้แสดงความสามารถแสดงศักยภาพ แล้วก็เป็นที่โดดเด่นในเรื่องของการงานหรือเป็นผู้นำได้นะ เหมาะสมกับ The Sun ตำแหน่งที่คุณได้รับหรือการสนับสนุนโปรโมทนะคะ จาก The Boss ของคุณนะคะ จากหัวหน้าของคุณก็ได้นะ เพราะนั้นเดือนเนี้ย <laughs> กันก็คือจะเป็นคนที่แบบต้องแบกรับทุกอย่างอีกแล้วนะคะ รับจบเองนะคะ รับงานอะไรที่ยากๆเข้ามาเองนะคะ แต่ด้วยความที่พลังของ The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความที่เป็นคนดีของชาวกัน การรับจบ การเสียสละของชาวกันนี่แหละ มันยิ่งทำให้คุณจะได้ใจของลูกน้องของเพื่อนร่วมงานของหัวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะนั้นความสำเร็จของชาวกันอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรที่สมมงแล้ว <laughs> นะคะ หรือบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานที่เป็นแบบ อินฟลูเอนเซอร์นะคะ เป็นงานออนไลน์อะไรก็ได้นะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ แต่ว่ามันอาจจะแลกมาด้วยความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ ในการลองผิดลองถูกในการที่จะต้อง เนี่ยเดาใจนะคะ เพราะคุณไม่รู้ว่าเขาจะชอบสไตล์แบบไหนที่คุณ present ออกไปก็ได้นะ คุณก็เลยต้องแบบก้าวถ้วยอะลองในหลายๆรูปแบบ แล้วมันจะเจอทางเลือกอะไรบางอย่างที่ The Sun ที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะชาวกัน มาดูเพิ่มเติมนะคะว่า แล้วการเงินของชาวกันจะเป็นยังไงบ้าง มีไพ่ Judgment ค่ะ หกดาบค่ะ มีไพ่ของ Justice นะคะ แปดถ้วยค่ะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วย The World ค่ะ ว้าว การเงินได้ The World ด้วย เงินจากต่างประเทศ เงินจากงานออนไลน์อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือเงินจากการเป็น YouTube เป็นในหน้า TikTok เอ่อ หนึ่งดาบค่ะ หรือเงินจากค่าสติกเกอร์ TikTok หรือเปล่านะ ได้ออนไลน์มาเลย แล้วก็ เด็กถือไม้เท้านะคะ การเงินของชาวกันนะ อาจารย์ว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาหลายทางนะคะ หรือเงินออนไลน์ หรือเงินอะไรบางอย่างนะคะ แปดถ้วยนะคะ การเงินน่าจะดีขึ้นกว่าเดิม หรือบางคนปิดหนี้ปิดสินได้นะคะ justice นะคะ เคลียร์หนี้เคลียร์สิน เคลียร์คดีความอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองได้แล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของทำงานออนไลน์ประสบความสำเร็จได้อาชีพใหม่เข้ามาได้รายได้ทางใหม่เข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในเรื่องการเงินของคุณมากขึ้นนะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ เด็กถือไม้เท้าจะได้เริ่มต้นงานใหม่ มีเงินมีรายได้เข้ามานะคะ ที่ทำให้ชาวกันเหมือนกับรู้สึกแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนะคะ มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นนะคะ ในช่วงหลังเดือนเมษายนนี้ ขอดูในเรื่องของโชคลาภให้กับชาวกันสักนิดนึงนะ โชคลาภมีเก้าไม้เท้านะคะ The Moon ค่ะ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะ แล้วก็สองเหรียญนะคะ โอ้ โชคลาภของชาวกันนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้มาง่ายๆนะ เด็กถือเหรียญอาจจะได้โชคไม่ได้เยอะนะคะ หรือว่าสองเหรียญนะคะ โชคอาจจะเป็นโชคเล็กๆนะคะ ถูกเลขท้ายสองตัวหรืออะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่า The Moon มันยังเป็นไพ่ของความรู้สึกผิดหวัง หรือไม่อย่างนั้นอาจจะเหมือนกับเป็นความฝันนะ ฝันร้ายฝันอะไรที่เศร้าๆแล้วมาตีเป็นเลขนะคะ ถูกบ้างนะคะ สองตัวสามตัวนะ สุขภาพของชาวกันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ สิบเหรียญค่ะ ต้องระวังดูแลเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะ ไพ่ครอบครัวขึ้นมาเลย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะ ราชาดาบนะ จะเป็นคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณลุง อ่า นะคะ มีไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็ เป็นไพ่ของอัศวิน อัศวินนะคะ เป็นหมวกอัศวินถ้วย อืม สุขภาพของชาวกันเองนะ อาจารย์ว่าในช่วงหลังเดือนเมษายนเนี้ย คุณน่าจะควบคุมดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นนะ เจ็ดเหรียญ หรือบางคนกินยาสม่ำเสมอ คุมอาการคุมอะไรต่างๆได้นะคะ เด็กถือถ้วยอาจจะเป็นลักษณะของการเจ็บคอ เป็นหวัด หรือต้องดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะ โดยเฉพาะบางคนที่ชอบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ใช้วิตามินอาหารเสริมนะคะ อาจจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะ ไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบเกิดพวกนิ่ว นิ่วในไตอะไรบางอย่างได้นะคะ วิตามินซีมันก็ต้องละลายในน้ำ ก็ต้องดื่มน้ำตามนะคะ เอ่อ ดื่มน้ำ ให้เพียงพอนะคะ ทานวิตามินแล้วก็ต้องดื่มน้ำ เอ่อ สองแก้วนะ อย่าง อย่างต่ำนะคะ อาจจะแบ่งนะคะ เป็นทีละแก้วก็ได้นะคะ ภายในเวลา หนึ่งชั่วโมงนะคะ อารมณ์แบบนี้ อ่า ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะ ความรักของชาวกัน เดี๋ยว ขอเริ่มที่ความรักคนโสดนะคะ แล้วตามด้วยคนที่มีคู่ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีไพ่ของสามดาบ โอ้ คนโสด คุณไป รักเจอรักที่เป็นคนมีเจ้าของใช่ไหมนะคะ อืม ผิดหวังมานะ เจ็บมานะคะ มีไพ่ของแปดไม้เท้า หรือแอบรักคนมีเจ้าของตอนนี้เดินหน้าแปดไม้เท้าทำงานนะคะ เต็มตัวมากๆ มีไพ่สิบดาบนะคะ ฮิวใจนะ เยียวยาตัวเองนะคะ ไปไม่ได้ก็ตัดจบไปหรือเป็นแค่เพื่อนกันนะ อารมณ์แบบนี้ มีไพ่ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของสองดาบ สองถ้วยค่ะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ของราชินีดาบนะคะ ขออีกหนึ่งใบ เป็นไพ่ของ High Priestess อืม พลังงานของคนโสดชาวกันนะ จะรู้สึกว่ามันมีคนที่เข้ามานะ หลังจากที่คุณอาจจะผิดหวังนะคะ ไป รักคนแต่ว่าคนคนนั้นไปปิ๊งกันแต่แบบเขามีเจ้าของแล้วนะคะ อาจจะมีคนใหม่ที่เข้ามานะคะ เหมือนกับ คุณยังไม่แน่ใจในสถานะในตัวตนของเขานะ เพียงแต่ว่ารู้สึกถูกใจ รู้สึกถูกชะตากับเขานะคะ สองถ้วยเก้าไม้เท้า แต่ว่ายังเพิ่งเริ่มต้นในการรู้จักกันหรือเปล่า เก้าไม้เท้า อาจจะยังไม่ได้มีเวลาในการที่จะติดต่อพูดคุยกันมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่งเริ่ม เริ่มรู้จักกัน หรือถ้าเป็นรักออนไลน์ก็เพิ่งเริ่มต้นเห็นโปรไฟล์แล้วก็เริ่มทักทายกันแบบประโยคสั้นๆหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุ ลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ เหมือนกับในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะ คุณอาจจะได้เจอเขานะคะ จากการเดินทางนะคะ จากการท่องเที่ยวนะ หรือแบบมีคนแนะนำให้รู้จัก หรือไปงานเลี้ยง ไปงานสนุกสนานร่าเริงแล้วเจอกันก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันยังเป็นความชอบที่เก็บไว้ในใจอยู่นะคะ ความเป็นไฮพิเทสนะคะ รอเช็ค รอดูว่าเขาโสดไหมนะคะ คือเก้าไม้เท้า ถ้าเกิดไม่ติดอ่านะคะ คือการโสดอยู่แล้ว แต่ถ้าคนนั้นน่ะ คือไม่ติดความสัมพันธ์อะไรนะคะ คุณก็รู้สึกเหมือนกับพร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะคบหาดูใจด้วยกันกับเขานะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของ แอบเสาะแสวงหาดูข้อมูลนะคะ ว่าคนนี้โสดจริงไหมนะ แล้วจะคุยพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ไหมนะคะ เป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวกันย์ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมให้กับคนที่สถานะที่มีคู่นะคะ สถานะที่มีคู่ชาวกันย์ในเดือนเมษายนนี้ คุณได้ไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ The Emperor ค่ะ พลังงานของไพ่จักรพรรดินะ หกดาบ โอ้ เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ เป็นคนไกลนะคะ เป็น ตัวพ่อตัวแม่ตัวมัม <laughs> นะคะ จักรพรรดิจักรพรรดินีนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ หรือเป็นคนที่มีพลังความเป็นผู้นำสูงมากนะคะ หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงมาก เอ่อ พลังงานของ ราชินีถ้วยนะคะ Crown of Water สิบเหรียญค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของแปดถ้วยค่ะ เป็นไพ่เดอะซันนะคะ โอ้ พลังงานขึ้นมาดี แล้วก็เก้าเหรียญค่ะ โอ้ พลังงานของคนที่มีคู่นะ อาจารย์ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะ ต่อให้เป็นความรักทางไกลนะคะ แต่เหมือนกับ หกไม้เท้าอะ มันกำลังเป็นความรักที่ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ เหมือนเขาก็ชัดเจน เขาดูเป็นคนอบอุ่นนะ พลังงานชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ หรือเขาเป็นคนที่คอย support ดูแลรับฟังเราได้ดีมากๆก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขาอาจกำลังจะ plan มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้ก็ได้นะคะ สิบเหรียญไพ่ครอบครัวขึ้นมาแล้ว หรือบางคู่แต่งงานกันแล้วนะคะ คอยช่วยเหลือดูแลกันอยู่นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ ต่อให้อยู่ไกลกันก็ยังคิดถึงกันนะคะ หรือในช่วงเวลานี้เดอะซันปรากฏขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่คุณต้อง ติดขัดอยู่ ต้องรอคอยกันอยู่นะคะ กำลังจะมีโอกาสได้มาพบกันแล้ว มาสานฝันมาวางเป้าหมายชีวิตที่ดีร่วมกันแล้วนะคะ เหมือนกับ เดอะซัน นำมาซึ่งความหวัง นำมาซึ่งแสงสว่างในชีวิตนะคะ คุณกับเขาอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนกับเป็นคู่ที่ช่วยส่งเสริมดูแลซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่รักสัตว์ รักธรรมชาตินะคะ เหมือนกันทั้งคู่เลยก็ได้ เก้าเหรียญนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเก็บเงินแต่งงาน การ เอ่อ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวตอนนี้เริ่มพร้อมแล้วนะคะ พลังงานของเก้าเหรียญนะคะ ก็เลยทำให้ความรักของชาวลัคนา ลัคนาราศีกันที่มีคู่นะ มันมีพลังงานของ เดอะซัน ความสุขสมหวังนะคะ ที่ขึ้นมานะในช่วงเวลาของเดือนเมษายน อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ไพ่ เดอะซัน อาจจะเป็นเรื่องของการ เอ่อ ตั้งครรภ์นะคะ การมีลูกนะคะ โดยเฉพาะเคสที่อาจจะมีลูกยากอยู่กำลังจะได้ ลูกนะคะ คน คนแรกหรือเปล่านะคะ เข้ามาแล้วก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ หรือบางคู่อาจจะเหมือนกับกำลังได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหาย หลังจากที่มันดูห่างไกลกันนะคะ หกดาบรักห่างไกลนะคะ โอเคเลยนะคะ พลังงานขึ้นมาดีนะ เดี๋ยวขอดูสถานะสุดท้ายให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอ้ เป็นไพ่สิบไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ The Empress ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของ The Star ค่ะ ลุ้นกันต่อนะตรงนี้ The World นะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ โอเคเลยนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะรู้สึกว่าสิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ทำไมอุปสรรคมันเยอะจังเลยนะคะ สิบไม้เท้านะคะ ถึงอุปสรรคมันเยอะนะ แต่เหมือนกับคนสองคนน่ะ พยายามที่จะปะติดปะต่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้มันคลี่คลายลงไปได้นะ พยายามที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างมันชัดเจนขึ้นมานะคะ เหมือนกับมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ Empress มันมีพลังของการพยายามช่วยเหลือสนับสนุน support ดูแลอีกฝ่ายหนึ่งมากๆก็ได้นะคะ ทีนี้ความเป็นเก้าถ้วยนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนเมษายนเนี่ย เหมือนคุณสองคนอาจจะมีโอกาสจังหวะดีๆอะไรบางอย่างนะคะ ที่กำลังจะมีทำให้รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมีความหวังมากขึ้นนะคะ เจ็ดถ้วยหรือคุณสองคนอาจจะ มีความหวังนะคะ ว่าจะได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มีไพ่ตาชั่งขึ้นมาด้วยนะคะ มันได้รับการยอมรับนะคะ อืม The Star นะคะ หรือความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย รอการอธิษฐานขออะไรบางอย่างนะคะ ขอให้ฟ้าดินขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ เพื่อทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาที่มันอาจจะดูเหลือเชื่อดูเป็นไปไม่ได้นะ The World ที่ขึ้นมาตรงนี้แต่มันอยู่ไกลกันมาก มันแตกต่างกันมากๆเนี่ย ได้มาสมหวังนะคะ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ได้มาสมหวังกันนะคะ ไพ่ปิดจบคือหนึ่งไม้เท้านะคะ อาจจะมีโอกาสเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างสำเร็จนะคะ ทำให้คุณสองคนเนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะ หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานของชาวกันนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจกลับมากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ